เจ็ดสิ่งที่คนรวยระดับโลกทำ คนจนไม่ค่อยทำ คุณหรือเปล่าครับ ที่อยากจะประสบความสำเร็จ เขาบอกกันว่าถ้าเราอยากสำเร็จเนี่ยให้เราเนี่ยเลียนแบบคนสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกันว่าเจ็ดสิ่งที่คุณจะฝึกได้ในเช้าวันนี้ และต่อๆไปมันมีอะไรบ้าง ไปฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จและร่ำรวยเนี่ยเขามีสมาธิจดจ่อเป็นอย่างดี เขาสามารถที่จะพุ่งความสนใจไปสิ่งที่พวกเขาสนใจได้ครับ โดยไม่เบื่อนะ พวกเขาสามารถทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่ยังรู้สึกตื่นเต้น สนุกสนาน ท้าทายอยู่เลยครับ และในเวลาที่พวกเขาทำงานก็คือทำงานนะครับ ไม่ใช่เล่นบวกทำงานครับ ถ้าทำงานสมมติว่าต้องทำงานห้าชั่วโมง ก็เต็มที่กับการโฟกัสจดจ่อกับการงานห้าชั่วโมง ไม่มีเล่นมาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าเมื่อไหร่พวกเขาต้อง hang out นะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า hang out นะครับ ก็คือไปพบเจอคนที่สำเร็จเหมือนกัน กินข้าวพูดคุยธุรกิจกัน เขาก็จะเต็มที่กับการ hang out ครับ เพราะฉะนั้นเล่นคือเล่น งานคืองาน และทุกครั้งที่ทำกิจกรรมอะไร ก็มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้นเต็มที่ครับ และข้อที่สองครับ คนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยตื่นเช้าครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตื่นเช้าไม่ได้ ก็ตื่นสายแต่ว่าใช้เวลานั้นให้เต็มที่ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการตื่นเช้าก่อนนะครับ อ้างอิงจากไบรอันเดซี่ โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ บิลเกต และอีลอนมัสก์นะครับ เขาเหล่านี้ตื่นเช้ามากๆ ยกตัวอย่างนะครับ อาจารย์ของโอป้าเนี่ย โทนี่โรบิน เขาตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับ ตื่นมาแล้วก็มา calm นะครับ เขาเรียกว่าการรักษาความสงบกับตัวเอง โทนี่โรบินเนี่ย เขาสอนโอป้าในคลาส Life Mastery นะครับ ตื่นเช้ามาเขาจะนั่งสมาธิก่อน สงบ นิ่ง อยู่กับตัวเอง เชื่อมต่อกับตัวเองครับ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองในตอนเช้าจริงๆ บางคนก็เรียกมันว่า Miracle Morning นะครับ ซึ่งโทนี่โรบินเนี่ยนอกจากนั่งสมาธินะครับ แล้วก็ในเรื่องของทำความเชื่อมต่อกับตัวเองในตอนเช้าแล้ว เขาจะใช้เวลาในช่วงเช้านี่แหละ สงบ เชื่อมต่อ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยนอกจากสงบแล้วก็ยังมีเวลาให้กับตัวเองมากกว่าคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตื่นสายก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะจนนะครับ ถ้าคุณเนี่ยทำงานดึกอยู่กะดึก หรือว่าต้องทำงานแบบรอบดึกๆนะ แล้วตื่นสาย สมมุติว่าคุณตื่นสิบโมงเช้า เอาจริงๆนะ โอป้าอยากให้คุณประยุกต์ใช้มากกว่า ถ้าคุณต้องตื่นสายจริงๆ แต่ว่าตอนที่คุณตื่นเนี่ยสิบโมงเช้าใช่ปะ แล้วคุณต้องทำงานถึงหนึ่งทุ่ม คุณก็ทำงานนั้นเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็จะเหมือนข้อหนึ่งครับ ถ้าต้องทำงานคือทำงานให้เต็มที่ มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าคุณตื่นตอนไหนก็ตาม และคุณให้เวลากับการทำงานเต็มที่ นั่นก็เรียกว่าเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยอาจจะมี flexible หรือยืดหยุ่นบ้างนะครับ แต่แค่บอกค่าเฉลี่ยว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาตื่นเช้าแค่นั้นเอง ถ้าคุณตื่นสายแต่ตอนที่คุณเริ่มงานเนี่ยคุณโฟกัสจดจ่ออย่างข้อหนึ่งได้ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งครับโอป้าก็ตื่นสายนะ ก็คือตื่นแปดโมงครึ่ง อันนี้คือสายแล้วนะครับ โอป้าก็ทำงานเต็มที่ครับในแปดโมงครึ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนโอป้าตื่นหกโมงเช้า โอป้าก็จะมีเวลามากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตื่นเช้าหรือว่าตื่นสายนะครับ ก็สามารถที่จะจดจ่อกับงานที่คุณทำ อันนี้โอป้า flexible แล้วก็ยืดหยุ่นให้นะครับ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะตื่นเช้าไม่ไหวจริงๆ ข้อที่สามครับ หลังตื่นนอนเนี่ยคนสำเร็จเนี่ยเขาจะป้อนสิ่งที่เป็นบวกและเชิงบวกกับตัวเอง เช่น เปิดเมล ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ นั่งสมาธิ อะไรก็แล้วแต่ครับที่เป็นเชิงบวก แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เติบโต เขาจะทำสิ่งนั้น เช่น ทิมคุกเนี่ยออกกำลังกายตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เติบโต ไบรอันเดซี่เนี่ยไปวิ่งทุกเช้าเลยครับ รวมถึงบางท่านเนี่ยก็อ่านหนังสือตอนเช้า เพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเติบโตขึ้น การฟัง podcast การอ่านหนังสือ การออกกำลังกายก็ช่วยคุณเติบโตได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ คนที่เขาสำเร็จและก็รวยระดับโลกเนี่ยเขาตั้งคำถามกับตัวเอง ในเชิงบวกในตอนเช้า ระหว่างวัน และก่อนนอนครับ การตั้งคำถามเนี่ยสำคัญมากนะครับ เช่น ถ้าคุณบอกว่าทำไมวันนี้ฉันมีแต่หนี้วะ ทำไมวันนี้ฉันมีแต่ความซวย แน่นอนครับมันก็ซวย แต่เวลาที่เจอปัญหาเนี่ยหรือว่าอุปสรรคคนสำเร็จจะถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันได้เรียนรู้บ้าง อะไรที่ฉันทำได้เพิ่มบ้าง การตั้งคำถามก็คือ คุณจะต้องเปลี่ยนจาก why มาเป็น what ครับ จากทำไมเป็นอะไร จากวันนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดว่าคุณจะตั้งคำถามกับตัวเอง ให้ถามว่าอะไรนะครับ อะไรที่ฉันนำเพิ่มได้บ้าง อะไรที่ฉันต้องลดลง อะไรที่ฉันเรียนรู้ได้บ้าง อะไรจะทำให้ฉันไปข้างหน้าได้มากกว่านี้ และนั่นแหละครับ เป็นคำถามที่เค้นศักยภาพของตัวคุณเอง ข้อที่ห้าครับ คนที่เขารวยระดับโลกเนี่ย คุณเคยอ่านประวัติพวกเขาไหมครับ พวกเขาเสี่ยงทั้งนั้นครับ เขาบอกว่าคนที่ไม่เสี่ยงอะไรเนี่ยก็คือ คนที่ไม่คิดอะไรเพิ่ม ไม่ทำอะไรเพิ่ม ไม่เชื่ออะไรเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่นิ่งๆ เราก็เสี่ยงอยู่แล้วครับ เสี่ยงกับความยากจน เสี่ยงกับความไม่มี เสี่ยงกับความไม่รู้ แต่คนรวยระดับโลกครับ เขาจะกล้าเสี่ยงทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อีลอน มัสก์เนี่ยล้มเหลวเยอะมากเลยครับในการผลิตจรวด แต่เขาบอกว่าถ้าเขาอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็พังอยู่ละ ไปข้างหน้าดีกว่า อย่างน้อยก็รู้ว่าวิธีการที่มันพลาดที่ผ่านมาเนี่ยก็แค่เรียนรู้ว่าวิธีผลิตจรวดเนี่ยหนึ่งร้อยวิธีพันวิธีมันใช้ไม่ได้ วิธีที่จรวดจะบินขึ้นไปมันใช้ไม่ได้ ถ้าเขาเสี่ยงอีกหน่อย มันอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ ก็ทำต่อไปแค่นั้นเองครับ คนส่วนมากเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงครับ เช่น ฉันไม่กล้าลงทุนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวโดนโกง ไม่กล้าลงทุนหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่อง ไม่กล้าลงทุนหรอก มันต้องใช้จ่ายแพง อะไรก็แล้วแต่ครับ ต้องกล้าเสี่ยงครับ แม้แต่โรเบิร์ตคิโยซากิเขาก็บอกว่า การที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิต กล้า movement ตัวเองออกมา จาก comfort zone จากจุดเดิม คำถามคือ อะไรเป็นจุดที่คุณเป็นขอบเขตความสบายใจ ข้อที่หกครับ คนรวยทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอ่านหนังสือด้านการประสบความสำเร็จ เขาจะบอกอย่างหนึ่งครับ เขาไม่ต้องพึ่งโชคชะตา เขาไม่เชื่อโชคชะตา แต่พวกเขาเนี่ยมี self-esteem สูงครับ พวกเขาเชื่อในตัวเอง แล้วก็เชื่อมากๆด้วย เขาเชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ มีประโยคนึงครับของสตีฟ จ็อบส์เขาบอกว่า ผมเนี่ยไม่ได้อยากได้เงินนะ จาก Apple แต่ผมอยากเปลี่ยนแปลงโลก นั่นคือความมั่นใจในระดับนี้ครับ คนรวยเนี่ยเขามั่นใจในตัวเอง เขาไม่เชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อล้มเหลวตามโชคชะตา แต่เขาเชื่อว่าเมื่อหลังเราเกิดมาเนี่ยเราสามารถสร้างการกระทำสร้างความเชื่อใหม่ เติมความรู้ใหม่ๆ จนประสบความสำเร็จได้ คุณจะเห็นว่าคนที่สำเร็จหลายคน เช่นนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือโทนี่โรบิน เขาเกิดมาเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเยอะครับ เขาก็อ่านหนังสือเยอะมากๆครับ แล้วก็ไปช่วยจิมโรนนะครับในการสอนสัมมนา เอ็น แอล พี นะครับ และเขาก็ได้รับความรู้จากจิมโรนนะครับ และเขาก็ขยับมาเรื่อยๆในเรื่องของการเติมความรู้ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ได้เชื่อในโชคชะตา ก็สามารถสำเร็จได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ของโทนี่โรบินเนี่ยขัดขวางไปหมดเลยครับ โทนี่เนี่ยออกจากบ้านแล้วก็ไปทำงานกับลุง แม่เนี่ยก็ไปบอกให้ลุงเนี่ยไล่โทนี่ออกซะ คือพยายามทำทุกอย่างไม่ให้ลูกเติบโต ตอนที่โอปป้าอ่านประวัติก็ไม่เข้าใจคุณแม่เขาเหมือนกันนะ แต่สิ่งนี้นะครับ โทนี่บอกว่ามันทำให้เขาเติบโตและมั่นใจตัวเอง ไม่ต้องเชื่อในโชคชะตาเลย เพราะว่าถ้าเขาจะโตและจะรวยได้เนี่ย มันมาจากตัวเขา เขาก็ป้อนหนังสือเข้าไป เข้าสัมมนาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากตัวเองไม่ใช่โชคชะตา เพราะถ้าเกิดจากโชคชะตาเนี่ยแม่ขัดขวางเขาตลอดเลย โชคชะตาก็ขัดขวาง ไม่งั้นเนี่ยเขาคงจนไปนานแล้ว ไม่งั้นเขาจะรวยอย่างนี้ได้อย่างไร ตอนนี้โทนี่รวยมากๆนะครับ มีเกาะเป็นของตัวเอง มีเครื่องบินส่วนตัว มีเงินเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นคนสำเร็จเชื่อในโชคชะตาไหม ไม่เลยครับ แต่พวกเขาเชื่อในตัวเอง พวกเขารู้จักตัวเองดีพอ พวกเขารู้ดีว่า พวกเขาต้องการอะไร ความชัดเจนคือพลัง สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรครับ ข้อที่เจ็ดครับ เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนมีมากๆ เพราะว่าคนสำเร็จก็มีเหมือนกันทุกคน เช่นนะครับ อาจารย์ของโอป้าเนี่ย ไบรอัน เทซี่ ท่านอ่านหนังสือก่อนนอน อีลอน มัสก์ก็อ่านหนังสือก่อนนอน บางคนนะครับก็ฟัง podcast ซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย หนังสือเสียงและ podcast ของประเทศเขาเนี่ยจะเยอะมากๆ เขาก็จะอ่านหนังสือแล้วก็ฟัง podcast ครับ หรือว่าเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่เคยอ่านหนังสือด้านความสำเร็จของ ไบรอัน เทซี่ นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยหาเวลาพัฒนาตัวเอง แล้วก็เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองบ้าง ลงทุนจ่ายเงินจ่ายเวลาเข้าสัมมนาต่างๆ เพื่อให้ตัวเองเติบโตซะบ้าง ไบรอัน เทซี่ บอกว่าสิ่งที่เราควรจะลงทุนมากที่สุดก็คือการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง คนสำเร็จเนี่ยเขารู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่านี่ฉันอายุ สี่สิบ ห้าสิบ ยังต้องมานั่งเรียนอยู่เหรอ ใช่ครับ เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต โอป้าเองนะครับถึงจะสร้างเงินล้านได้แล้วก็ยังเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองอยู่ครับ ยังเรียนคอร์สออนไลน์ยังเรียนแบบเบอร์ทวนอยู่ อ่านหนังสือทุกวันเหมือนกันครับ และนั่นแหละครับทำให้เรามีมุมมองที่กว้างกว่า ลึกกว่า แล้วก็มองเห็นภาพใหญ่ได้กว่าคนอื่นครับ โอกาสนี่มันมาจากการที่คุณรู้มากกว่าคนอื่น แล้วก็นำไปใช้ ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ไม่ยอมรู้ ไม่ยอมพัฒนาตัวเองนะครับ คนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอ่านหนังสือก่อนนอนครับ หรืออาจารย์ตอนเช้าก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยวันละ สามสิบ นาทีขั้นต่ำครับ ลองดูนะครับ และหนังสือที่อ่านเนี่ยก็มีกูรูเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอ่านหนังสือที่หลากหลาย แล้วก็หนังสือที่เราชอบควบคู่กัน หนังสือที่ชอบเนี่ยเช่น คุณชอบด้านจิตวิทยาคุณก็อ่านไปครับ แต่บางครั้งคุณอาจจะอ่านหนังสือศิลปะซะบ้าง เพื่อได้เห็นมุมกว้างของสาขาวิชาชีพอื่น เพื่อให้คุณเนี่ยมีการตัดสินใจที่ดีขึ้น เวลาที่คุณต้องไปเจรจาทางธุรกิจหรือกับคนอื่นที่เขารู้มากกว่าคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เจ็ดสิ่งที่คนรวยระดับโลกทำ คนจนไม่ค่อยทำ วันนี้ก็มียกตัวอย่างของอาจารย์โอป้าหลายคนเลยนะครับ ขอบคุณเครดิตจากไบรอันเจซี่ โทนี่โรบินด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ของโอป้า สำหรับใครนะครับที่ชอบการพัฒนาตัวเอง อยากจะพัฒนาตัวเอง โอป้าก็มีคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี นะครับ เรียนฟรีทุกเดือนครับ เดือนละอย่างน้อยเนี่ย ห้าถึงแปด ครั้งนะครับ คุณสามารถเข้ามาเรียนฟรีได้เลย ติดต่อตามช่องทางในหน้าจอนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ